โอ๊ยตาย ฉันบอกให้เธออยู่ห่างๆฉันไว้ไม่ใช่หรือไง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนีนุช เยกระทูกอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/11 เลขที่ 15 ค่ะ ศิลปะจินตนิยมเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนปลายคริสตศตวรรษที่ 18 เป็นศิลปะที่ให้ความสำคัญกับอารมณ์ ความรู้สึก และธรรมชาติ โดยลดความเชื่อในเรื่องเหตุและระเบียบแบบแผน รวมทั้งให้ความสำคัญแก่มนุษย์ในฐานะเป็นปัจเจกบุคคล มากกว่าส่วนรวม รวมทั้งแฝงความรู้สึกชาตินิยมไว้ด้วย ปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการเกิดศิลปะแบบโรแมนติก คือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมในสมัยนั้น โดยเฉพาะมีความคิดแบบเสรีประชาธิปไตย ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่นำไปสู่การปฏิวัติใหญ่ในฝรั่งเศส คศ 1789 และการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปส่งผลให้โลกทัศน์ของยุโรปเปลี่ยนแปลงไปต่างผ่อนคลายและการยึดมั่นในระเบียบกฎเกณฑ์ของสมัยคลาสสิก ละทิ้งสมัยแห่งเหตุผล แต่กลับแสดงออกอย่างเสรีทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก และความต้องการของตน แม้จะไม่มีเหตุผลหรือไม่มีจริงก็ตาม สถาปัตยกรรมนำรูปแบบในอดีตมาดัดแปลง โดยและรับอิทธิพลมาจากแบบโกธิก ประติมากรรมเน้นการแสดงอารมณ์ความรู้สึก เช่น รูปปั้นนูนสูงมาเชเรส ประดับฐานอนุสาวรีย์ประตูชัยในกรุงปารีส รูปปั้นสัตว์มักเป็นรูปสัตว์ป่าสองตัวต่อสู้กัน จิตรกรรมใช้สี เส้น และเงา รุนแรงมุ่งให้เกิดความสะเทือนอารมณ์ เช่น ภาพอิสระนำมาประชาชน ภาพของแพของกงดูซา ดนตรีมีจุดมุ่งหมายที่จะเร้าความรู้สึกทางจิตใจ เช่น ความรู้สึกของชาตินิยม นักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงคือ เบโธเฟน ซึ่งแต่งเพลงไซมโฟนีหมายเลข 9 และปีเตอร์อิงลิช ไชโคฟสกี้ ซึ่งแต่งเพลงซิมโฟนีหมายเลข 6 เป็นเพลงประกอบบัลเล่ต์เรื่องสวลักษณ์
Give me now, give me, give me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 savage.